วันนี้แม่กะลองออกข้างนอกแต่เช้าเลยค่ะ ก็เลยจะรีบๆปล่อยออกไปก่อน ไปเลย เอ้าวิ่งแจ้นเลย ไปไหนแล้วเนี่ย มุมบ้านมุมนี้สวยนะคะเนี่ย ไปไหนละหมา หาไม่เจอ ตัวเขาขาวๆดำๆเนาะ มองหาลำบาก แม่กะไปไหนละอ๋อรออยู่ตรงนั้น ไปไปไปเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว เร็ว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 จะรีบไปเก็บขยะค่ะวันนี้ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ วันนี้อากาศเย็นลงมาอีกหน่อยนึงนะคะ ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้วันเก็บขยะค่ะ วันพฤหัสนะคะ เก็บไปแล้วยังสีเทา เก็บไปแล้ว เมื่อวานป้าไม่ได้เอาออกนะลืม อันนี้คนสวนเข้าออกมาให้ค่ะ บางครั้งอยู่ในบ้านเราก็ลืมหมดเนอะว่าเราจะทำอะไร เนี่ยค่ะ ทุกบ้านเอาถังขยะออกมาตั้งข้างนอกนะคะ ทั้งสองข้าง แดดแจ๋นะคะ แต่ไม่ร้อนค่ะ ดูฝาสิน่าสงสารจังเลย ได้เวลาเปลี่ยน จริงๆได้เวลาเปลี่ยนนานแล้ว แต่ว่าต้องโทรไปแจ้งนะคะ โทรไปแจ้งเขาแล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนให้เราเข้าบ้านได้ มาแล้วค่ะรถเก็บขยะนะคะ ของบ้านเรามีสองถัง ไปเดินไปเก็บถังกันค่ะ ให้ดูถังขยะที่เนี่ยใบใหญ่นะคะ เห็นไหม เกือบจะใหญ่กว่าตัวบ้านนะ ถังขยะใบเนี้ย แต่ว่าเขามีล้อก็เลยง่าย เรียบร้อย เห็นไหมง่ายไหม มันมีล้อค่ะแล้วมันเข็นง่าย แล้วเสียเขาก็มาเปลี่ยนให้นะ เราโทรไปแจ้งเขาเขาก็เปลี่ยนให้เราค่ะ